สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว เลาะสวนจ้ะเลาะสวนแอปเปิล เลี้ยงไก่ไปน้ำจ้ะเพื่อนๆมาปล่อยไก่ออกเลี้ยงว่าสันเถาะกันเลย เลาะสวนแอปเปิลคือเก่าจ้ะ แอปเปิลก็ยังดกอยู่ได้จ้ะเพื่อนๆ แอปเปิลยังดกอยู่จ้ะเห็นว่าจ้ะ ใบบ่มีแล้วนะจ้ะเพื่อนๆ ใบเกลี้ยงหมดแล้ว จ้ะ ใบบ่มีแล้วใบเกลี้ยงหมดแล้ว แต่ว่ายังดกคือเก่าจ้ะ เลี้ยงไก่ ไก่เหลืออยู่2 ตัวก็เลี้ยงอยู่นี่แหละจ้ะ ม้วนหนึ่งกินอยู่ทางอื่นพุ่น กินอยู่น้ำข้นจ้ะ ถ้าบ่มีคนมาอยู่น้ำมันก็บ่ออกมาอยู่แถวนี้จ้ะมันอยู่แต่ในเหล่าเขาพุ่น มีคนมาอยู่น้ำจังออกมา อาหารช่วงนี้อาหารไก่บ่อึดบ่อยากแกเพื่อนๆเพราะว่าจักผลไม้จัก พวกแมงพวกอีหยังสิแม่จ้ะ มันฝนตกมันก็เลยอันนี้ เลาะอยู่ ส้มผลไม้คือเก่าจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ยล่ะดกคักดกแน่ แต่ว่าอากาศมันเริ่มเป็นน้ำแข็งมันก็มีบางหน่วยที่มันซ้ำข้างใน เพราะอากาศเป็นน้ำแข็งจ้ะ แม่ทิพย์ว่าสิเก็บอยู่ได้จ้ะตอนแรกว่าสิบ่เก็บบัดที่นี่ รู้สึกว่าม้วนเก็บไปงวดก่อนน่ะมันบ่พอแม่จ้ะเพื่อนๆพวกแม่ทิพย์ว่าจะเฮ็ดไว้ แล้วมันบ่พอ เก็บไปนะมันบ่พอจ้ะ ก็เลยสิได้มาเก็บต่อเก็บม้วนเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวให้กลับมาจากไปหาหอยอีกรอบกันจ้ะถึงจะมาเก็บ เนี่ยเลือกเอาไหมจ้ะเลือกเอาหน่วยที่มันแบบว่าบ่เป็นน้ำแข็งบ่เน่าว่าซั่นเถาะข้างในบ่เน่า สิเอาไปเฮ็ดไวน์ไหมจ้ะสิเฮ็ดไวน์แอปเปิล แต่ว่าบ่ทันเก็บตอนนี้เดี๋ยวให้กลับอาทิตย์หน้าประมาณภายในอาทิตย์หน้าจังสิเก็บ ไปเฮ็ดไวน์ เพราะว่ามันมีเก็บไปแล้วบางส่วนก็มีแต่ว่ามันบ่พอจ้ะ เฮ็ดไวน์มันต้องประมาณ เท่าไหร่ เป็นร้อยพาวจ้ะเป็น50 กิโลพุ่นน่ะ100 พาว มันจังสิพอม้วนเก็บไปน่ะมันบ่พอ เลยสิได้มาเก็บตืม นี่จ้ะ ดก นี่จ้ะเพื่อนๆความดก ใบบ่มีแล้วจ้ะ ใบบ่มีแล้วตอนแรกก็ว่าสิปล่อยถิ่มสิบ่ได้เก็บดอกว่าซั่นว่า ก็ สิได้เก็บบัดที่นี่เพราะว่าไอ้ม้วนเก็บไปงวดก่อนมันบ่พอเฮ็ดไว้ คิดว่าคือสิบ่พอดอก ก็เลยสิได้มาเก็บตืมแม่จ้ะมึงต้นนี่จ้ะ มึงเนี่ยพุ่นน่ะ บัดนี้ นี่จ้ะ ตัวใดมันเป็นน้ำแข็งเนาะจ้ะเนาะ มันก็จะเน่าจั่งซี้แหม เนี่ยเห็นบ่จ้ะ มันเน่า เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง อากาศมันติดลบ มันเป็นน้ำแข็ง มันก็เลยเน่า และอีกอย่างม่วนแบบว่าม่วนนกม่วนหยังเขาก็มาเจาะกินแหมจ้ะ นี่ ดกคักดกแน่ แม่นไปหมดเลยจ้ะ พู้นน่ะ จนสิฮอดพื้น นี่ นี่คือกันจ้ะ ตัวนี้คือกัน ช่วงนี้นกก็มาวนเวียนอยู่แถวนี้แหละจ้ะ เพราะว่านกเขามาหากิน เขามาจิกกินแอปเปิลนี่แหละจ้ะ เพราะว่าผลไม้มันเริ่มจะหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันเหลือแต่แอปเปิลอยู่นี่ เขาก็มาจิกกิน สวนแอปเปิล <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆ ต้นนี้หน่วยเน่าก็เน่า หน่วยดีอยู่ก็ดีจ้ะ เต็มต้นคือกัน ต้นน้อยๆ ร่วงยังบ่ทันหมดจ้ะเพื่อนๆ ตอนแม่ทิพย์เก็บอ่ะ ตอนนี้ ต้นนี้เขายังบ่ทันได้พอเก็บปานใดจ้ะ แม่ทิพย์ก็เลยบ่ได้เก็บ เลาะสวนเลี้ยงไก่ไปนำจ้ะเพื่อนๆ ปล่อยไก่ออกหากินฝั่งทางนี้